สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำดับที่ สามสิบสาม ของประเทศไทย ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หกสิบหก ราย โดยเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร มีอำนาจหน้าที่ดังนี้
สวัสดีค่ะ จุฑารัตน์ ไลวานิช ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ สำหรับกิจกรรมของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ เอ่อ เราก็ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคของ เอ่อ เอกชน หรือราชการและภาคประชาสังคมนะคะ ในการที่จะช่วยกันพัฒนาจังหวัดปัตตานีของเราค่ะ ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมาของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ เรามีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนเครดิต ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่าในสังคมโลกปัจจุบันก็หันกลับมามองเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสนใจค่อนข้างมากนะคะ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีเราเป็นจังหวัดแรกค่ะ ที่จัดกิจกรรมอบรมนี้ให้กับสมาชิกและกรรมการนะคะ กิจกรรมต่อมาเราจัดอบรมซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เพื่อจะยกระดับและพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน โดยมีจังหวัดปัตตานีเป็นแม่งานค่ะ เอ่อ กิจกรรมนี้ผู้ประกอบการของเราได้รับรางวัลจากทางสสวกันหลายรายนะคะ รวมถึงเราได้เป็นกลุ่มจังหวัดติดดาวจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยเช่นกันค่ะสำหรับกิจกรรมหลักของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็คือกิจกรรมมอเตอร์โชว์ค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเราสามารถจัดงานได้อย่างเป็นที่น่าพอใจกับทุกฝ่ายนะคะกิจกรรมสำหรับภาคสังคมเรามีการรับบริจาคโลหิตร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าปัตตานีเราเจอปัญหาเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมหนักเลยนะคะ ในปีที่ผ่านมา สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีค่ะ เราได้เปิดโรงครัวนะคะ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกกรรมการและพี่น้องภายในจังหวัดปัตตานีนะคะ รวมถึงการส่งต่อของบริจาคไปให้กับจังหวัดนราธิวาสและยะลาด้วยเช่นกันค่ะจังหวัดปัตตานีเราเราทำงานกันเป็นทีมนะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้งท่านกรรมการและสมาชิกทุกท่านค่ะ ที่ให้ความกรุณาและเอ่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ก็ทางพวกเราสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีก็จะพัฒนาและก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกท่านนะคะ หากทุกท่านต้องการให้พวกเราผลักดันเรื่องใด หรือเจอปัญหา หรืออยากจะให้เราพัฒนาไปด้านไหน ก็สามารถให้ความคิดเห็นกับพวกเราได้ค่ะ ที่สำนักงานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีขอบคุณค่ะ
ไทยพัฒนาไกลเจริญเพียงใดของไทยชื่นบาน รักราชราชต่างสุขสันต์ทั่วหน้า หากเศรษฐกิจไทยเฟื่องรุ่งเรืองก้าวล้ำหน้าหมู่มวลประชาของไทยทั่วลาสู่ความลำเค็ญ อุตสาหกรรมจะนำเมืองไทยรุ่งเรืองสำรวย มั่งคั่งไพบูลย์เชิดชูไทยเด่น คู่เคียงกับชาติอื่นเรายืนให้เห็นได้นี่คือจุดหมายของเราสภาอุตสาหกรรม พวกเราจะรวมพลังสร้างไทยให้เดินก้าวไกลพร้อมใจพร้อมที่จะนำให้ไทยเกิดฟ้าสง่าเด่นล้ำอุตสาหกรรมนำไทยเกรียงไกรอุตสาหกรรมไทยจะเดินไปไกลด้วยเราพัฒนา ประโยชน์นานาเพื่อสังคมไทย รวมแรงนำรักสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ รวมแรงรวมใจเพื่อนำไทยให้สู่ความสถาปร พวกเราจะรวมพลังสร้างไทยให้เดินก้าวไกลพร้อม ใจ พร้อมที่จะนำ ให้ไทยเกิดฟ้าสง่าเด่นล้ำอุตสาหกรรมนำไทยเกรียงไกร อุตสาหกรรมไทยจะเดินไปไกลด้วยเราพัฒนา ประโยชน์นานาเพื่อสังคมไทย รวมแรงนำรักสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ รวมแรงรวมใจเพื่อนำไทยเข้าสู่ฟ้าสถาพร